สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 31 มกราคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นตอนแรง ทะลุ All-time High เดิม 2,790 ดอลลาร์ แล้วก็ทำ All-time High ใหม่ที่ 2,798 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,793 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 34 ดอลลาร์ค่ะ 3 ปัจจัยที่ช่วยขับเคลื่อนราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นตอนแรง 1. สหรัฐเปิดเผย GDP ไตรมาส 4 ขยายตัวเพียง 2.3% ต่ำกว่าคาดการณ์ว่าจะขยายตัว 2.8% 2. เป็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับนโยบายภาษีนำเข้าของทรัมป์ อาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลก แล้วก็ทำให้ยังมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาจากประเด็นนี้อยู่ ประเด็นสุดท้ายเนี่ย มีการเพิ่มขึ้นของการส่งทองไปสหรัฐนะคะซึ่งก็เป็นการ ถอนทองคำจากลอนดอนนะครับ ก็ทำให้เกิดการขาดแคลนทองในลอนดอน มีข่าวว่า ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะก็มีความต้องการที่จะถอนทองคำที่จัดเก็บ ใน ธนาคารกลางอังกฤษนะคะออกไปเนี่ยประมาณ 8.2 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ ก็เลยทำให้เกิดการขาดแคลนทองคำในช่วงนี้ ทางด้านกองทุน SPR ขายทองคำออกมา 1.15 ตันค่ะ ตรงนี้จะบอกว่าอย่างหนึ่งเรื่องการที่เพิ่มขึ้นของการส่งทองไปสหรัฐเนี่ยอาจจะสะท้อนให้เห็นว่ามีความต้องการทองคำมากนะคะจากสหรัฐ ซึ่งนักลงทุนก็อาจจะต้องการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อช่วง สองทุ่มครึ่ง ดัชนี PCE พื้นฐาน ตลาดคาดการณ์ว่า จะขยายตัว 2.8% นะคะก็ถือว่า เท่าๆกับเดือนก่อน แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น PCE พื้นฐานเนี่ยตลาดคาดการณ์ว่า อาจจะเร่งตัวสูงขึ้นเพิ่มขึ้น 2.6% นะคะจากที่เดือนก่อน 2.4% ตรงนี้คือเทียบรายปี นะคะมันอาจจะมีผลกับเรื่อง นักลงทุนก็อาจจะคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนะคะถ้าเกิดเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นก็อาจจะไม่ดีกับทองแต่ถ้าเกิดออกมาตามที่อาจคาดการณ์ไว้หรือต่ำกว่าก็ อาจจะช่วยหนุนราคาทองคำ นอกจากนี้เองจะเปิดเผยดัชนี PMI เขตชิคาโกเดือน มกราคม ตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นเป็น 40.3 นะคะ แนวโน้มราคาทองคำ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นร้อนแรงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีแรงเทขายทำกำไรก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าถามว่าระยะถัดไปก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญ 2,800 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะยังไม่ผ่านขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าเผื่อสมมติผ่านขึ้นไปได้ก็ 2,820 ดอลลาร์ แนวรับ 2,790 ดอลลาร์นะคะ เป็น จุดที่ต้องบอกเป็น all time high เดิม ก็อาจจะเป็นแนวรับสำคัญช่วงนี้หรือตรงนี้ 2,770 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 3 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 44,200 บาท เพิ่มขึ้น 100 บาทค่ะ แนวรับ 44,350 บาท 44,150 บาท แนวต้าน 44,450 บาท และ 44,650 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวยังแนะนำถือต่อไปได้นะคะ ลงทุนระยะสั้นปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 2,800 ดอลลาร์ ขายออกมาบางส่วนได้ค่ะ รวมทั้งการลงทุนใน Gold Future Gold Line Future ด้วยนะคะ Gold Future แนะนำซื้อ 2,770 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,760 ดอลลาร์ Gold Line Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,785 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,775 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 21 สตางค์ 33 บาท 54 สตางค์ เป็นผลจากเมื่อคืนดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ วันนี้เงินบาทอาจจะอ่อนค่าบ้างเล็กน้อยนะคะ แนวรับ 33 บาท 45 สตางค์ แนวต้าน 33 บาท 80 สตางค์นะคะ USD Future แนวรับ 33 บาท 35 สตางค์ แล้วก็แนวต้าน 33 บาท 70 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ